ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะกะจากที่ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมของกศนนะคะ ได้พาบรรณารักษ์เพิ่นมาจัดกิจกรรมเนาะค่ะ กะสิให้นักศึกษาผู้เพิ่นสำเร็จการศึกษาไปแล้วเพิ่นได้อีหยังแน่จากการส่งเสริมการอ่านของบรรณารักษ์กับครูกศนค่ะ
ค่ะเนาะค่ะก็สิมีครูกศนครูบรรณารักษ์เนาะค่ะการที่เอาหนังสือมาไว้ในชุมชนของเฮา การที่พวกพี่น้องของเฮาในชุมชนได้อ่านเนาะค่ะเนาะพออ่านไปแล้วก็เกิดภูมิปัญญาเฮ็ดขนมไหมค่ะก็เฮ็ดขนม กล้วยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดขนมตัวนี้ขึ้นมากล้วยขวนเพิ่นมีภูมิปัญญาก็ได้เฮ็ดขึ้น เพื่อขายในชุมชนเนาะค่ะเนาะก็ขายขนมนี่ก็ได้อ่านหนังสือจาก คุณครูกศนหรือว่าพัฒนาบรรณารักษ์เนาะค่ะผู้บรรณารักษ์เพิ่นได้เอามาไว้ ป่านนี้ชุมชนของเฮาเพิ่นได้เอาไปอ่านไปเบิ่งแล้วก็เกิดแก่ในชุมชนเนาะค่ะเนาะก็ คิดค้นกันขึ้นมาคือ หัวคิดแต่ละคนเนาะค่ะเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดขนมขายผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดไข่เค็มเนาะค่ะก็สิมี ความคิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อในชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละครัวเรือนก็สิมี เกิดขึ้นได้ทีละค่ะเพราะว่าเฮาก็ใส่หัวคิดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่านแล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์ของเฮาหรือว่าความคิดดีๆในครัวเรือนของเฮาในชุมชนของเฮาเนาะค่ะ แต่ละครัวเรือนหรือว่าในชุมชนบ้านอนามัยของเฮา ก็หลายๆท่านเนาะค่ะการที่ใช้บริการ หลายๆอย่างเพราะว่าหมองที่หมองนี้มันคือเป็นศูนย์รวม ของอสมเนาะค่ะเป็นศูนย์อสมก็ว่าได้แต่พ่อแม่พี่น้องของเฮามาใส่ก็คือเพิ่นก็หยิบไปอ่านเนาะค่ะเนาะอ่านขาเวลา พอได้อ่านแล้วเพิ่นก็ได้ไปใส่ใน ชีวิตประจำวันของเพิ่นในครัวเรือนเพิ่นก็สิมีการเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะค่ะการที่ครูกศน หรือว่าครูบรรณารักษ์เพิ่นได้เอาหนังสือมาไว้ก็ มันก็เป็นความเป็นผลดีเนาะค่ะในชุมชนของเฮาก็มีความคิดหรือว่า มีความอ่าน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครัวเรือนเนาะค่ะ เรื่อยๆมาเนาะค่ะก็ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่หรือว่าครูกศนหรือว่าครูบรรณารักษ์ของเฮา ที่ให้โอกาสในชุมชนบ้านอนามัยของเฮา ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ